พันสี่อ่ะคุณดู มา เล่นเอ้ยเชี่ย bet เยอะไปปะวะ bet สามสิบพอมั้ง มา ทุนพันสี่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันเข้าอีกแล้วคุณดู ปรับปุ๊บเข้าปั๊บเลยอ่ะคุณดู เชี่ยโคตรเวอร์ จัดไปคุณดู bet สามสิบฟรีเกม ยังไง อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับค่าย พี จี กันอีกแล้วนะครับเกมนี้เลยนะครับ Double Fortune นะครับ โชคลาภคูณสองนั่นเองนะครับผมเออมา มาดูงานวิวาห์กันหน่อยแล้วกันครับ เจ้าหญิงเอ้ยไม่ใช่เจ้าหญิง เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม มา วันนี้นะครับผมมาเล่นด้วยทุนสามสิบบาทนะฮะกับเกมนี้ bet เริ่มต้นหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ เล่น bet หกบาทเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นที่ bet หกบาทเลยกันนะคุณดูนะฮะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทุนสามสิบบาทวันนี้หมดไหมนะฮะไปดูกันเลยดีกว่า let's go เฮ้ยโอ้โหแล้วเปิดมา วายขนาดนี้เลยเหรอคุณดู เฮ้ย เอาอ่ะ ช่าเปิดแรกก็สามร้อยเก้าสิบหกบาทนะคุณดู โอ้โห นี่ยังไม่ได้เข้าฟรีเกมนะเฮ้ยแล้วเปิดสอง อะไรวะเนี่ย สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบสองบาท เฮ้ยและจังหวะนี้ยังไงคุณดู scatter ขาดอีกตัวเดียวครับผม โอเคครับผมและเข้าไปที่เรียบร้อยฮะ เชี่ย แปด free spin คุณดู สุดจัดอะ มาดิขอดูหน่อยแล้วกัน bet หกบาทอะ สามสิบหกบาทนะครับ ฟรีเกมเกลือเปล่าไม่รู้นะ จังวันนี้คูณแปดไป แล้วมาคูณกันอีกหรือเปล่าใช่ปะ สองร้อยสี่สิบ เฮ้ยแล้วจังวันนี้คูณแปดอีกแล้ว โคตรเอามา สี่ร้อยแปดบาท เฮ้ยแป๊บเดียวจะพันแล้วอ่ะคุณดู เฮ้ยพันแล้ว เชี่ยโคตรเอาอ่ะ เฮ้ยบวกมาอีกหนึ่ง spin ครับ และ spin สุดท้ายก็ดูยังไงโอ้โหไม่แจกว่ะ โอเคนะครับ free spin นี้นะฮะเก้า free spin จบไปที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียดนะครับเฮ้ยแป๊บเดียวเป็นพันแล้วว่ะเป็นพันเลยเหรอ เฮ้ย แป๊บเดียวเป็นพันเลยเหรอ พันสี่อ่ะคุณดู มา เล่นเอ้ยเชี่ย bet เยอะไปปะวะ bet สามสิบพอมั้ง มา ทุนพันสี่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันเข้าอีกแล้วคุณดู ปรับปุ๊บเข้าปั๊บเลยอ่ะคุณดู เชี่ยโคตรเวอร์ จัดไปคุณดูเป็นสามสิบ free game ยังไง มาคูณแปด สวย ยังไง ยังไง ยังไงครับผม เหลืออีกสี่เหลือเออเหลืออีกสี่ free spin ฮะ เฮ้ยแล้วจังหวะนี้คูณแปด โอ้โหแล้ว big win มาดิ เชี่ยดอกนี้แปดร้อยสี่สิบ เหลืออีกสองครับผม มาบวกหนึ่ง spin และจังหวะนี้ ยังไง จังหวะนี้คูณแปดไปอีกโอ้โหเหลือเฟือครับจังหวะนี้เชี่ย พันสองหกสิบ แล้วยังไงครับ spin สุดท้ายเกลือไปดิโอ้โห spin สุดท้ายเกลือเฉยเลยวะ สิบสอง free spin นะครับ สิบสอง free spin นะครับก็จบไปที่สองพันแปดร้อยห้าสิบสามบาทนะครับคุณดู โอ้โหโคตรเอาได้อยู่นะ นะครับไม่น่าเกลียดสำหรับทุนสามสิบบาทนะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ต้อง ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ